ลงมาอะ
ใช่ ข้างไงยอนโอ้โหยอนแม่งใช้เค้กไม่เหลือเลยไอ้เหี้ยทักทักทักก้อนก็ไม่เหลือ มันมาเลยเวสเกอร์วะ
เวสเกอร์เก้าอีว่าไม่มีปะ
ไม่มีหรอกมั้งกูไม่กูไม่ได้ใส่ตาดำ
เอาไอ้เฮียอยู่นี่กันหมดเอาไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เฮียนี่บังประตูกู โอ้มันไม่ปั่นไฟอ่ะมันวิ่งตาม killer พี่เอก
ถ้าแม่งโดนแฝงเลยกูช่วยน้ำปล่อยแม่ง
ไอ้ตัวผู้ชายอ่ะ
มันจะปั่นมันปั่นไม่ได้มัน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 ปั่นเครื่องนั้นอยู่อ่ะ มันรอปั่นเครื่องนั้นอยู่อ่ะ มันไม่เสือกออกไม่ปั่นเครื่องอื่น ไม่ต้องหากูรู้อยู่แล้วว่าไม่เหลือ สวัสดีครับ โอ้มีดินฮุกกูรอเอง เหี้ยเจอกูเหรอ มาช่วยเลยแล้วกัน กูอะ อยู่กับเรือ เกือบ ทิ้งละ
นั่นนั่นโดนโดนแขวนตั้งแต่ตอนไหนวะไม่แข่งเครื่องหรอ
เฮ้ย สัตว์มาหากูเฉย ลูกเด็กบ่เปิดเด้อ
ไหนวะ
เดี๋ยวกูบ้านใหญ่
เออ ปั่นซ้ายบน
อ๋อ
เสร็จแล้วดีปะ
มี เกือบไปสัตว์เลยเลย
เสร็จแล้ว
ย่อใส่กูทำไมอ่ะ
มาประตู
มีประตูอยู่ขวากลางอ่ะ อยู่ไหน
อยู่บ้านใหญ่
อยู่ตรงไหนวะ
ทิ้งว่ะเปิดประตู
อยู่ได้กูอยู่ให้
แล้วก็มันออกแล้วเยอะเข็มไปแล้วอ่ะอ่ะยูเอาแต้มมาแล้ว กลับมาวะ เข็มไปละ ลงกลับมาละ เอ้าไม่โดนเฉย
เนี่ย
เดี๋ยวมาแป๊บ
เออ
เล่น killer ก่อนก็ได้เกมนั้น
เดี๋ยวเหรอเดี๋ยวชิว เฮ้ย แล้วมันทำอะไรอ่ะ ฆ่ามัน เออครับเอา เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ จุติสามเก็บจุติเท่าไหร่ครับไอดีนี้จุติสามร้อยครับสิบจุติอะไอดีเนี้ยสิบแหนมหนึ่งเท่ากับต้องเก็บสิบเอ็ด
อ่า มั่นใจ
ฝั่งซ้ายเปิด
ซ้ายเปิด
อ๋อเขาลบไปแล้วมันก็รับสิวะ
nerf แล้วครับสามเปอร์เซ็นต์ล็อกเครื่องไหม
เล่นได้เปล่าเออ
เนเมซิสพี่เจ้าของด่านมาเอง
ห้าร้อยห้าร้อย
ว้าว
ฮ่าไอ้เฮียกูรู้ละ
ขอเล่นซ้ายครับ
คะแนนแต้มกูสูงเกินไป
ที่ไหน
เล่นซ้ายพี่
ชั้นไหน
รอแป๊บนึง
ชั้นหนึ่งพี่
ปั่นตรงกลางข้างบนนะ
ไม่มันเป็นมันอยู่
อุ้ยเหี้ย
ไม่ไม่ขึ้นได้ขึ้นได้กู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 ส่องอยู่
ตกใจ
เอาเดินติดลูกน้อง
<laughs>
อ่ะลอง add มาดิแล้วก็ลอง
เอ้า
เอาแบงค์เลย
ลอง add มาดิ
เฮ้ยเอากูไม่ได้หนวดนะเพื่อน
ลอง add มาดูได้
รับหน่อย
เออ
save ซ้ายผมใช้ไปแล้วนะพี่
มาโดน้อง ยาก่อน
ไอ้เหี้ยรหัสที่กูรหัสที่กูให้ไอ้นี่กูอยู่ไหนวะไอ้สัส
ดักแบงค์
ไม่ต่าง
วิ่งยาววิ่งยาวเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับ
มี deadlock พี่
วิ่งยาว
แล้วที่แล้ว
ไม่ต่าง
อีกูอิจฉาว่ะไอ้เหี้ย
ถึงปะ
ไม่ต่าง
พี่กำลังล่ามไปรับอยู่
สัส
เล่นไม้ก่อนก็ได้
ไอ้
ไม่เล่น
เฮ้ยหยุดหวานดิ
Deadlock
ไป ซ้ายล่างซ้ายล่าง ล่างกลาง
โอ้โหมันโดดแบบต่อยลงไป
เออไม่มีละ
มันก็หมัดตรงของมัน
ไม่มีรหัสไอ้นี่เลยอ่ะ
อยู่กับพี่นะ
แล้วมันโอเคพี่
ผมรอซ้ำเครื่องให้พี่
ดึงให้ดึงให้
ไม่เอาเหรอ
สั่นเหมือนตรงกลางอากาศ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วรอก่อน
เอาเอาเอาลากขึ้นมาข้างบนชั้นสอง
โดนแบนไปเลยที อ๋อไม่ใช่
ยังบ่ได้พับจักรแผ่น
สัตว์ไดมอนด์ให้มึงมาเล่นบ้าบ้าเปล่า
เหมือนกัน
ผมพับไป
มานั่นแหละ
แผ่นหนึ่ง
ในห้องนี้มีเครื่องปะ มี
คนเล่นไปตกมาไงเฮียเล่นได้แดงพาไปตก
ส่วนกันนะ ส่วนมีปะไม่มีอ่ะ
เฮียเล่นตกมา
ไม่มีไอ้ยนี่นี่ข้างหลังพี่อะ
เลยบอกไง
โอ้แบงค์เพื่อนมา
หวยเอ
ไอ้เฮีย้ไลออนอยู่ไหนวะไอ้ซ่า
ยเฮีย
มาวันนี้มานี่มานี่
น่าไปเล่นเฮียอะไรแบบนี้เลย
ว้าวดู
โอ้
ปั่นห้องน้ำพี่ชั้นสอง
ผีมันเฝ้าเครื่องว่ะแบงค์ ล่างมาอยู่
เอาแป๊บนึง
เข้านี่เข้านี่ลูกมานี่เออคัมมอนคัมมอน
ห้องน้ำที่ไม่มีโถส้วม
ไอ้ยพับทิ้งไป
กูเดาดีๆกันแล้ว
แผ่นพันนี่
อันนี้กูแค่เดา ว่าใช่ ถ้ามันยังถ้ามันยังมันถ้าเขายังเขายังคงไม่เข้าดิสมาคุยกันหรอกไอ้เหี้ย
บอท บอทอีก
ไอสัตว์เอ้ย
ลูกน้องเป็นไรวะ
เอ้ยเชื่อกูเดี๋ยวกลับมาไอ้เหี้ยพูดเล่นอย่างเงี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยพูดไงมีกำลังคุยกันไอ้เหี้ยขอเสือกแป๊บนึง จานนุ่นบอกให้เดี๋ยวเอาของห้องสิบมาเขา
ข้างแมปตัวแบงค์
แล้วพี่ตังส่งมันไปเกิดตรงไหนเนี่ย
น่าจะทำ กูจ่ายตังค์อยู่
ไม่รู้ว่าน่าจะไปเกิดทางซ้ายมันไปเกิดกับพี่เอกหรือเปล่า
ไอ้กูไม่ ไม่รู้
ส่งไปต่างโลก
จานนุ่นตุ๊กบาลาน
ไม่ตามรังควาน
ไปเกิดดักพี่เอกหรือเปล่า
ใช่ปะวะ
พี่เอกจุกทีไรเจอซอมบี้ดักทุกทีเลย
ชื่อ นี่เหรอ
นั่นแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
กูมาละ ฟังที่อยู่แรงโกไม่ได้ควาย
โอ้ยซอมบี้ยิงเรื่องมากจังวะ
พี่เอกมาห้องเทพเหรอพี่
ใช่
โอเค โอเค
เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยกูปั่นเครื่องอื่นก็ได้เฮียซอมบี้
ไม่ลากไก่ เนี่ยสำรอง
ปล่อยเครื่องปุ๊บแม่งหันหลังให้กูเลย
พี่ตังกลับมาปั่นนี่พี่โอพี่ก็ขี้กลัวเกิน
ไม่จริงๆอ่ะมึงรู้ไหมกล้องตามจริงๆมึงควรมึงควรเล่นได้นะเว้ย
ไม่ไม่มาไล่พี่เอกมา
แล้วพี่ทางกูหายไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อือหือชัดเจน กล้อง เออเพื่อนเกิดความชิบหาย อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงมันยกหนวดเลย
เดนล็อก
อะไรนะ ก่อน แบงโก
ผมจะเสกของให้
มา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 หนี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 
ถ้าถ้าจะเล่น อ่าแฟนมึงต้องซื้อเวอร์
ปั่นซ้ายล่างชั้นสองพี่
ข้างหน้าต่าง
เฮ้ยไม่มีใครเล่นเลยไม่มีใครรักไก่เล่นเลย
แล้วมีตังเนียนจัด
เชี่ยเอาจริง
มีตังเนียนจัด
ได้ ไอหมีเฟส งั้นรอก่อนแป๊บนึง
พี่เอกมีดีแล้วพี่
มี
โอ้ยกูทักหาน้องกูก่อน
ติดเลยไหม
ติดเลย
แต่เบียร์ก็เฟสไม่ใช่
อยู่ล่างกลางซ้ายบน
เชี่ยพอดีเลย
เปิดล่างกลางให้
เดี๋ยวผมแวะไปเปิดบนกลาง
ปะเอียวหน่อยทิ้งไปแล้ว
ซ้ายบนเลย ซ้ำได้ไหมพี่โดดอีกทีน่าจะเสร็จพอดี
ซ้ำซ้ำซ้ำอยู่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 
โอเค
มันจัดเลยวะเฮีย
อุ้ยดีนะไอ้เหี้ยมึงไม่รอกูข้างล่างเลย
กลับกลับกลับแบงค์เปิดประตู
อ้าวไอ้เหี้ยเอาไงอ่ะ
เสร็จแล้ว
เปิดเลยก็ได้แต่ระวังโนวันนะ
เสร็จเลย เออพี่เปิดเลยไม่ไม่มีหรอกพี่เดินช้าจัด
มึงห่วงอะไรล่ะ กูไม่แย่งเลยควาย
อ่าพี่เปิดเลย
อ๋อ
ออกได้ออกได้
อ้อ
ไป
เราอยู่ประตู
เปิดรถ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 
เออ หรือว่ากูจะ ไปขอเขาดี
ประตูไหนอะ
ลองดูดีกว่า
ร่างกลาง
ประตูหน้าพี่ประตูหน้าเลย
บนกลางก็เสร็จแล้วจู้
นี่มาแล้วโอเค ฮิวิลี่ได้ buff แล้วเมนเล่ต้องครับได้ buff ยังไงบ้าง มัน buff ยังไงอะฮิวิลี่
ไม่ใช่
มันชิบหายเลยว่ะ
ใจอยู่บนนี้ อยากลองประเมินดูนะแบบว่าเล่นตาหนึ่งอาจจะขึ้นมาสองแรง
นี่มีสิบ เอ็ดล็อก อ้วกงั้นเหรอ ล็อกหรือเปล่า
ขวาบนไม่น่า
เก้าวิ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 
ตัวอะไรพี่
อ้วกอ้วกอ้วกเดินไปบ้านใหญ่
อ้วก
เดินเหมือนจะเดินไปอ่าแถวบ้านฟ้าปะน่าจะแมงมุมนะเฮ้ยเก็บอ้วกแดงเลยเหรอ
อยู่
ยังไงก่อนวะพี่
เฮ้ยของจริงว่ะ
ระวังแมงมุมนะระวังแมงมุมเขาไม่มี
ระวังเจอเหมียว
บ้านเล็กเป็นไร
ไปขวา
สายล่าง
ซ้ายล่างอะ
เจอเคียวขวาบน
อ่าตอนนี้มันอยู่อยู่บนกลาง อยู่บนกลาง ไปไปซ้ายบนไปซ้ายบนไปซ้าย
เหมียวระวัง
ไอ้เหี้ยเจอกูไอ้สัตว์
เข้ามา เฮ้ยปั่นฟรีนะเนี่ยเขาไม่อ้วกสักเครื่องเลย
มาถึงเก็บโอแกงเลยนะ
ซัดเลยอ่ะ
เก็บแล้วเหรอหายไปเลยหายแล้วหายแล้วอ้วกแดงหายแล้ว
<laughs> เอ้า ไม่ได้ใช้
หายไวเลย อ๋อ พี่ตันมันเหรอ
ตันเลย เข้าที่หน้าเลย ลูกกลางแบบ
เฮ้ยแล้วสองคนนั้นเขาปั่นกันไวแท้
กูคนหนึ่งอะรออะไร ปั่น
ปั่น หน้าบ้านแดง กลางแมป มันย้ายเครื่องมาไว้ตรงนี้มัน
อยู่อยู่แถวซ้ายบนอยู่แถวซ้ายบน
ไอ้เหี้ยเอาเครื่องจากในบ้านมาไว้ตรงกลาง
รีบปั่นนะเขาเดินถูไม้ยับเลยนะ
ไม้สะอาด
ทุกแผ่นเลยนะ
เกลี้ยง
พวกออร่า
พี่หลอก พวกออร่าว่ะเท่
เทียบไปไม่ได้ว่ะต้องเข้าแผ่นนี้ว่ะ
ตาดำแบงค์
เฮ้ย
พวกออร่าตาดำไว้สัส
ว่าไง
ทั้งวันอะ
เออ
ปั่นซ้ายล่าง
ไปขวาไปขวาไปขวา
เออพี่เอกใส่มาปะ
ในบ้านเล็ก มันมีเครื่องวะ
ซ้ายกลางมีพี่
ใส่
ก็น่าจะ มันมีมันมีบ้านเล็กอะสองเครื่องเว้ยแล้วก็ซ้ายกลาง
โอเค
ทิ้งแล้ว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 ไปขวากลาง
โอเค
เดินลงกลางแบบ ดังจะเหมือนอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแมงมุมแล้วเล่นยาก
เหมือนมาซ้ายล่าง
ซ้ายบนมีเครื่องอยู่มั้งใช่ใช่ซ้ายบนมีเครื่องนึง
เฮ้ยมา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 เดี๋ยวไป ไม่วะมันไปไหนวะ
อยู่ซ้ายบ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
บ้านฟ้าบ้านฟ้า ไปกลางแมป
อยู่แถวไม้วัวปะตรงนั้นมีไม้วัวบ้านล่างกลางอ่ะ
ไม่วัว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 
เดินมาบ้านใหญ่เดินมาบ้านใหญ่เดินมาบ้านใหญ่
เออ
เหมือนจะมาหาพี่วะใช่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 มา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 
อ้วกบ้านฟ้าทิ้งไว้
มึงดูเครื่องตรงนี้ดิไหม
น่าเกลียดใช่ไหม
กูไม่อยากจะนึกสภาพแบบ เจอเดสเจอบาง ตัวแบบไวๆไปไวอะ
เราสามารถเริ่มเกมที่ดีกว่าได้นะมันมีตัวเลือกนั้นอยู่
เว้ย
อ่ะเดี๋ยวกูไปรอ
เหมือนเหมือนเดินในไวเลยว่าไอสัตว์
ปั่นซ้ายล่าง
ผมไม่อยากเล่นแผ่นนี้ครับถ้าผมเล่นแผ่นนี้ข้างบนมันจะหมดแล้วแขวน ผมเลยต้องงกไว้ก่อนอะผมยังไม่โดนเฟดอะถ้าลงมาปุ๊บผมยังมาเล่นยื้อผมยังมีแทงหลังยังยื้อได้อยู่มันเดินไปบ้านฟ้า
บูนรอบลอยนะ
ไม่มาจริง
จะปั่นกับพี่ได้นะเครื่องเนี้ย
อืม
แบงค์พี่ปั่นให้แบงค์ไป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 บ้านฟ้าเลย
ก็พี่มันเจอหนูอะ
ยกเลย สั่งสอนมัน
แต่มันไม่เก็บแล้วมันอ้วกเลย
ยกเลย
ไม่มีไม้แล้ว เหมือนฉันไม่มีแล้วพี่
บ้านฟ้าไม่มีเหรอ
ต่อไม่ไม่เหมือนมันไม่ได้เก็บแมงมุมกับหนูอะมันไล่เลยอะพี่
อ๋อ แมททึบเล่นไปแล้วเหลือกลางเหลือกลางแมป
แขวนไหมคะ
เดี๋ยว
ไปไปแล้วไปซ้ายบนไป
มาบอกเกียว
มาซ้ายบน มีไม้ปะในแม้
ไม่มีไม่มีไม่มีเล่นไปหมดแล้ว
อืมพี่ไม่มี
เสาขาวป๊อป
ป๊อป อ่าเดี๋ยวผมดึงพี่ออก
อ่ะอยู่กับพี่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 
ว่าซ้ายบนนะ
บนนะ ไอ้แบงค์ไปไหนอะ
ขวาล่างสุด
ขวาล่าง
ลากเข้าบ้านใหญ่ลากเข้าบ้านใหญ่ลากเข้าบ้านใหญ่ไปไม้ไปไม้บัวไปไม้บัว
ทำเลทอง
ทำเลไม้บัวไอ้เหี้ยทำเลทองอะ
ทำเลทอง ล่างมันจะเหลือบ้านฟ้าเฟด
อ่าเดี๋ยวไปเล่นบ้านฟ้าแล้วเล่นไม้บัวไปแล้วนะยาวตรงนี้ยาวๆเลย ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยอ่าไม่ทิ้ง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 
เสร็จแล้วเด้อ
แบงค์เก้าเก้าหน่อยแบงค์เก้าเก้าหน่อย
อ่ะได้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 
พี่เอกวนไปพี่วนไปวนไป แบงค์จุดแบงค์
อุ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ติดเหรอ
เออตัวมันอยู่ที่ไอ้เหี้ย
ตู้ขวาบนกับซ้ายกลาง
กูพับเลยสัตว์
มีมีหลุดพี่มีหลุดมีหลุด
<clears throat>
เสร็จ
ไปบ้านฟ้า
เอออยู่บ้านฟ้า
คือเปิดขอบขอบบนนะ
เปิดโลด เฮ้ย บักเขียวดิ้นรุด
เออตึงแล้วสี่เปอร์เซ็นต์นะ
ตึงจัด <chuckles> ติดกันแต่ก็แย่นะ
ประตูอยู่ไหนอะบ้านฟ้าอย่างเดียวเหรอไอ้ขวาบนอย่างเดียวเหรอ
ขวาบน
ขวาบนกับซ้ายบน
ขวาบนกับซ้ายกลางซ้ายบนซ้ายกลางมองไม่ทันหนูเปิดขวาบนเลยขวาบนเก้าเก้า
โอ้แต่ทาง
ไอ้แบงค์ไปรอแล้วนะ
กำลังวิ่งไปตรงไม้วัวเฮ้ยแต่ไม้วัวเล่นไปแล้วนี่หว่าไอสัตว์ต้องเข้ากลางแมป
กูว่าควร
น่าจะล้มไม้ว่ะ
ควรอีโมก่อนก่อนจะล้มว่ะแล้วกูลาโอ้ทำไม
พี่โอ้โห
เออมันนะกูคิวถ้าอีโมก่อนล้มกูว่ามันมันพุ่งไปเลยนะเวลาอันเดียวไม่ต้องรอแอนิเมชั่น
เออ
กูลืมคิดไอ้เหี้ยคิดไม่ทัน
มีไม้นะมีไม้นะเข้าไม้นะเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้ยพี่มันเอาพี่ว่ะเป็นหานะขอดูด้วย
เฮ้ย คมตึงเปียะ
อันบอกว่าเฮียต้องฮิวเทป
ทันพี่ทัน
ซ้ายบน
ฮิวเทคกูชอบคำนี้ว่ะฮิวเทคไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรก็เทค
คม <laughs>
อย่ามาเก็บพวกไหนวะ
เดอะเพลกเสียงสวรรค์โอ้ยโดดทอดที่กระตุกเรียบร้อยอ้วกกอล่าเจอตาดำ